เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota ครับ Toyota Altis ปี ศูนย์สี่ ครับกับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองรถยังสวยเลยครับราคาสุดคุ้ม ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนครับ เกียร์ออโต้ด้วยใช้น้ำมันล้วนครับสีสันยังพอได้ยังโอเคยังเงางามสวยงามตามรูปครับ เนี่ยล้อแม็กของ Toyota ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าห้องโดยสารก็สะอาดครบนะครับเบาะไม่ขาด เดี๋ยวดูแล้วก็ไม่แตกหักไม่ชำรุดนะครับเข้าคาแคร์กันหน่อยก็สวยปิ๊ง ห้องเครื่องโอเค สามหมื่นเก้าพัน บาทครับพิกัดดูรถอยู่อ้อมน้อยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูรถนัดทดลองขับหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ